โครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรง สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับน้องทันใจ วันนี้ผมจะมาอัปเดตความก้าวหน้าการก่อสร้างของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรง จะมีความก้าวหน้าไปกี่เปอร์เซ็นต์และจะพาพี่ๆไปที่ไหนกันบ้าง ตามผมมาเลยครับ โดยความก้าวหน้าการก่อสร้างของโครงการเดือนมิถุนายน 2564 มีดังนี้ครับ งานโยธา 85.46% งานระบบรถไฟฟ้า 74.53% ความก้าวหน้าโดยรวม 80.71% และตอนนี้ผมขอพาพี่ๆมาชมความก้าวหน้าบริเวณสถานีลาดพร้าว 71 มุ่งหน้าสู่สถานีลาดพร้าว 83 ซึ่งได้มีการติดตั้งคานทางวิ่งข้ามทางพิเศษฉลองรัชไปเมื่อวันที่ 18-20 พฤษภาคมที่ผ่านมา และหลังจากที่ได้มีการติดตั้งคานทางวิ่งบริเวณดังกล่าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมีการติดตั้งทางเดินฉุกเฉินบริเวณทางวิ่งยกระดับในเร็วๆนี้อีกด้วยครับ ส่วนอีกจุดที่ผมจะพาไปชมคือ ภายในศูนย์ซ่อมบำรุง ซึ่งขณะนี้การก่อสร้างอาคารศูนย์ควบคุมการเดินรถไฟฟ้าได้มีความคืบหน้าไปมากแล้ว ปัจจุบันอยู่ในช่วงของงานสถาปัตยกรรมและงานระบบต่างๆภายในอาคาร รวมไปถึงได้เริ่มมีการนำอุปกรณ์สำนักงานบางส่วนเข้าไปในตัวอาคารแล้วด้วยครับ นอกจากนี้ทางโครงการยังได้ผลิตวิดีทัศน์ชุด MRT Yellow Line เชื่อมต่อทุกที่แฮปปี้ทุกทางกับรถไฟฟ้าสายสีเหลือง มาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกด้วยครับ โดยเป็นเรื่องราวของนักข่าวสาวที่ต้องการนำข้อมูลของโครงการ ไปจัดทำเป็นสกู๊ปข่าวความคืบหน้าของการก่อสร้าง ซึ่งสามารถติดตามรับชมวิดีทัศน์นี้ได้ทาง YouTube PR MRTA Official ในครั้งต่อไปจะมีความก้าวหน้าที่ไหนมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันอีก รอติดตามน้องทันใจได้เลยครับ สวัสดีครับ